อย่าหยุดบอกว่าอย่าหยุดบอกว่าอย่าหยุด อย่าหยุดบอกว่าอย่าหยุดไปดิ อย่าหยุดพี่โจบอกว่าอย่าหยุด ใช่ไหมพี่ เอาสิเอาสิพี่โจเอาสิพี่เข้าสู่ทีมเวิร์กนะครับ เข้าสู่ทีมเวิร์กปั๊บสองสองครับ สอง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 ครับไปไปพี่พี่เร็ว พี่เร็วดิ พี่เร็วดิพี่เร็ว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 ไอ้เหี้ย ไปเร็ว ไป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  ไปเร็ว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  ช้าพี่ช้า ไม่ผมไม่ได้ไปเร็วเร็วดิเร็วดิไปเร็วดิไปเร็วดิพี่ ไปพี่ ไปติดติดไหนติดไหน ไม่ติด ไป ไป ไปพี่ไป ไหนพี่ตุ้ยไหน พี่อยู่ไหน ติดตูดแล้วนะพี่นะ
เจ็บตูดแล้ว
ไปพี่แป๊บปั๊บปั๊บสองดอกครับ สองดอกครับ สองดอกครับไปครับ ไปครับ ไปไปครับไปครับพี่ตุ้ยเดี๋ยวตามพี่ตุ้ยครับ ไหวครับพี่ตุ้ยครับ พี่ช้าผมแย่จริงด้วยนะพี่นะ เอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยพี่ ปั๊บ เอาดิเอาดิพี่เอาดิเอาดิพี่โดนเขาแล้วพี่ โดนเขาแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วพี่ตุ้ยฟาบดอกที่หนึ่งไปแล้วครับ มันจะเสียบดอกที่สองนะครับ ไอ้เหี้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหดินสไลด์ครับไป ไปพี่ไปไป ไปพี่ไป ไปพี่ตุ้ยไป ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย ไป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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห อือไปพี่ไปดิ พี่ไปดิ พี่ไม่ต้องรอผม พี่ งั้นรอ รอเข้าเลย ไปดิไปดิ ไปดิ
โอ้ย
ผิดทางพี่ผิดทาง ผิดทางไปได้เนี่ยไปนี่พี่โจ ไปนี่ไปนี่พี่นี่ นี่ลองนี่ลองนี่ นี่พี่วศ ไม่ต้องเข็นไปนี่
รูปเลยนะ
เออเนี่ยตรงเนี้ยเออ ไม่ใช่บนนะเนี่ยตัวนี้ดูลายผมนี่ พี่ดูลายผมแล้วค่อยบิดนู่นไป
เออผมไปนี่ไม่ได้เนี่ย
เอาเลยพี่ลองดูอ่ะพี่ชอบตรงไหน
โอ้โหเนี่ย
ก็เนี่ยพี่บอกผมไปตรงนี้แล้วค่อยเลี้ยวนู้น เนี่ยลายนี้แล้วค่อยเลี้ยวนู้น ขึ้นก้อนนั้นไป ไปเร็วดิเขาไปนู้นแล้วเร็ว ฝัดแรงๆนะอัดไปเลย one two three อัดแรงไปเลย นั่นแหละบิดโอเคเยี่ยมนั่นแหละ สู้ ไอ้เชี่ยไปไป ไป ไป ไป
โอ้โห
เจอต่อ ใช่ไหม เจอต่อ พี่วัดเจอต่อวะ
สะบัดเลย โอ้ยจะโดนเลย กะจะกะจะเหวี่ยงขึ้นตรงนี้ไง
อ๋อบิดออกเวียง ฮะ มาทางนี้มาทางนี้ นี่เลยมานี่เลย เฮ้ยไม่ไม่มีไม่มีแรงเทคว่ะ ไม่ใครล่วงว่ะ มาทางนี้รอสมาชิกด้วยบอกมาทางนี้ มาเร็ว มาเร็ว อือหือ อือหือ หินลอยเหรอ หินลอยเหรอครับ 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 หินลอยเหรอครับพี่ไปสิพี่ นี่จะรอสมาชิกก่อน
รอพี่นะ
ไปเลยพี่ อือหือ
ว่าไปสำรวจก่อนนะ
อือหือ อือหือ
เจอลายดีๆได้บอก
รอกินน้ำก่อนก็ได้คือเขาควรจะมา
อันนี้มันพาล่องเขาไปใช่ไหมพี่แล้วมันลงฝั่งนู้นเหรอ